สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะมาลงสอบประมวลผลนะครับ ในหัวข้อนะครับ หัวข้อสอบยิงปืนนะครับ ซึ่งเป็นสอบยิงปืนรอบที่ 2 ในรอบแรกผมไม่ผ่านนะครับ ผมเก็บขั้นที่ 4 ไม่ได้ครบ 3 ทีมก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ อันแรกนี่ถือว่าผมว่ามันยากมากอันแรกนะอันแรกจะเป็นเพิ่มหลบหลีกนะครับ ให้กับบอสคือยิงไม่โดนเลยครับทำ damage ได้ยากมาก ตัวละครผมไม่พอแต่ทีนี้มาแก้ตัวในโหมดนี้ แต่อันเนี้ยมันเปลี่ยนไปตรงนี้ครับ ก็คือจะมี debuff นะครับ ทุกครั้งที่ทีมเราใช้ท่าไม้ตายนะครับ EX skill นั่นเอง จะทำให้การฟื้นฟูค่า cost เนี่ยลดลงนะครับทำให้ cost ขึ้นช้าลงมากๆนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม cri ให้ฝ่ายเราเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ด่านนี้ผมว่าในบรรดาสอบประมวลผลทุกอันเนี่ยผมว่ารอบนี้ง่ายที่สุด เพราะว่าตัวละครศัตรูเนี่ยมันเป็นเกราะเหลืองนะครับ ตัวละครเราโจมตีเหลืองค่อนข้างจะเยอะแล้วก็แรงด้วยนะครับ โดยเฉพาะ อิโอรินะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีอิโอรินี่ผมว่าก็น่าจะหยาบอยู่นะครับ น่าจะเล่นยากอ่ะทีนี้เรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อธิบายก่อนแล้วกันนะครับ ทีมที่จะใช้แน่นอนนะครับ ต้องเป็นโจมตีเหลือง เดี๋ยวทีมแรกผมขอยืมเพื่อนมาก่อนเลยแล้วกันนะอิโอริ
私に任せて。
พยายามใส่ special ให้ครบนะครับ โดยที่ special ใส่ตัวละครที่มีพวก skill ติดตัว skill รองเนี่ย skill รองที่เพิ่ม buff ให้กับทีมเราได้นะครับในทีมนี้ผมจะใช้อาโกะคู่อิโอริแล้วก็มีชุนนะครับ ชุนมาช่วยเร่ง cost แล้วก็เซริกานี่ผมเอามาแค่วน skill เท่านั้นนะครับ ก็แนะนำให้หาตัวที่ cost 2เอามาวน skill ให้ได้ เนื่องจาก EOD ที่ผมยืมมานั้นค่อนข้างจะเต็มนะครับ ก็คืออัพมาเต็ม ผมก็เลยจัดทีมอย่างนี้ได้ ถ้าใครไม่มีเหมือนกันก็พยายามหาตัวที่โจมตีเหลือง
みんな、道に
มาลงนะครับ
迷わないように気をつけてね。
แล้วก็นะครับ อย่าเพิ่งรีบใช้ skill นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ย ค่า cost มันจะขึ้นช้าลง ให้เราดอง cost ไว้เยอะๆ แล้วกดใช้รวดเดียวครับ เดี๋ยวผมวนไปก่อนเลยแล้วกันนะ ยิงนะครับ ที่จริงอาโกะต้องขึ้นก่อนนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็กะจังหวะเอาแล้วกันนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เรารอให้ cost มันใกล้เต็มนะครับ ก็กด นะครับ อย่างนี้
あとはお任せしますね。
เห็นพอเห็นถ้าเป็นอีโวลีโหดๆก็คือจะเห็นว่าไปเร็วมากนะครับ สองเก็บให้ได้ ประมาณนี้ ก็ ปิง
分析完了。弱点は把握済みです。
อันนี้ก็เป็นอันจบ รอบแรกนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ คือถ้าเกิดไม่มีตัวละคร แบบตัว meta อะไรเงี้ย โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้เล่นใหม่พยายามหาโจมตีเหลืองกับโจมตีแดงมาลงให้ครบๆไปนะครับ แต่ถ้ายังไม่ผ่านอีกก็ลองลดระดับขั้นลงมาเป็นขั้น3ขั้น2อะไรเงี้ย คือสำหรับผู้เล่นใหม่ น่าจะมีปัญหาพวกนี้แหละ ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ เอาเล่นที่เราไหวก่อนเพื่อเก็บแต้มไปทำใดๆก็ตามนะครับ ไปซื้อของไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มทีหลังนะ อันนี้ทีมที่2นะครับ ผมจะใช้มีอีโอริเหมือนกัน แล้วก็มีอาคาเนะมาช่วยลดเกราะนะครับ อันนี้ไปเลยนะ มี เอา เนรุมาวน skill นะครับ แล้วก็ตัว special เนี่ยก็คือเอามาเพิ่ม damage มา buff ให้ทีมนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ skill เลยนะ เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบใช้ skill เราก็รอไปก่อนนะ ทีนี้พอ ใกล้10ก็กดใช้ครับ
対処いたします。
เนรุกดแล้วด้วยกดเลย โอเค แล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับ9ใกล้10ปึ๊บ
お掃除
เนรุรอกดก่อน
支援者部
กดยังกดแล้วกดใช้ยิงนะครับ กดแล้วจะได้ damage โบนัส damage เพิ่มนะครับ อันนี้ก็ วน step เดิมเลยนะครับ ทีม2ก็จะคล้ายๆทีมแรก
皆さん、
ก็รอเนรุโกดนะครับ กดใช้ มีโยรีแล้วง่าย แต่สำหรับใครไม่มีก็ พยายามเอาโจมตีเหลืองลงไปแล้วกันนะครับ
ご主人様のため。
ตีเหลืองไม่พอก็โจมตีแดงลง ไม่ไหวก็ลดขั้น ตาม step นะครับ ทีนี้ทีมสุดท้ายมันจะ ทุเรศทุรังนิดนึงนะครับสำหรับผม ก็ ทีนี้จะเอา special มาช่วยวน skill แล้วในรอบนี้นะครับ จะใช้หลาย skill เลย มีเชลิโน่ไม่ใช้ skill แต่ว่าเชลิโน่นะครับ สามารถ มี skill เข้ามาช่วยเร่งค่า cost นะครับ ฟื้นฟูค่า cost ได้เอามาเร่ง cost แล้วก็ช่วย ทำให้ damage cri แรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ชินัสึออนเซนผมเอามา buff ให้มากิ ยิงเร็วขึ้นนะครับ เอามา buff ด้วย skill X อย่างเดียว สำหรับใครไม่มีก็ โจมตีเหลืองหรืออะไรก็ตามมาแทนที่ได้นะ อันนี้มันจะเป็นแค่ การ run ของผมนะ ที่ผมเล่นผ่านนะครับ ผมเล่นแบบนี้
などないぞ。
โอ้โห โคตรเกลือเลยมั้งเนี่ย ถ้า skill เกลือจริงๆจะรีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมรีดีกว่าวะ มากิก็ไม่ได้ดีอะไรสำหรับโหมดนี้เนื่องจากแพ้ทาง พื้นที่นะครับ มากิจะถนัดกลางแจ้งมากกว่า เดี๋ยวนี่มึงเอา skill เดิมมาให้กูไปเนี่ย กวนตีนแล้ว
さて、
ต้องได้แล้วนะ
発揮してみようかな。
ประมาณนี้
今行きます。
ครับ แล้วก็รอเหมือนเดิมเลย เราก็รอไปก่อน ให้ขึ้นถึงระดับ 9 แล้วค่อยเริ่ม ไล่ skill นะครับ เริ่มไล่ใช้ skill
リンクします。
buff ให้มากินะครับ รอมากิปาลดเกราะ ปาไปยังวะหรือปาไปแล้ววะ ลดเกราะไปแล้วนี่หว่า ลดเกราะไปแล้วยิงได้เลยนะครับผมเห็น debuff ลดเกราะนะแต่ผมดูไม่ทันว่าไปปาตอนไหนนะ ตรงนี้ก็วน skill ครับ ผมวนด้วย skill ตามนี้แล้วกัน จะได้ buff ได้รับ buff ของ โคทามะไปด้วยนะครับ
お任せください。
มีลดเกราะแล้ว ไม่บอกว่า เอ้ายิงทันไหมเนี่ย ใช่เดี๋ยวมันมีลดเกราะอยู่ตัวเดียว
問題ありません。
ปาเกลือไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
やっつけるのだ。
はすべて把握しました。
ผมเป็นร้อนในที่ลิ้นมึงเนี่ยแม่งมัน พูดลำบากบางทีนะ
燃えてます。バイタル問題ありません。進撃してください。警告はしましたよ。サポートだな。
เจ็บลิ้นนะครับ ถึงตรงนี้อ้าวรถทำไมยืนแยกอย่างนี้กันนะ <laughs> ยืนแยกกันเฉยเลย เจ็บไม่หมดเจ็บไม่หมดก็เอาแค่นี้แหละ
見つけました。
ถึงตรงจุดนี้นะครับก็ มันจะเริ่มช้าลงมากๆจนเรารอให้ skill มัน
仕方ありませんね。
เต็มนี่ไม่น่าจะทันแล้วก็ไล่กดใช้ไปเลย
狙いはしてやる。すべて把握しました。
เนี่ยมันตายก่อนนะ แต่รอบนี้จะได้แต้มน้อยนะครับ
引き続きこの調子で進んでいきましょう。
เนี่ย นี่ได้เท่านี้เองผมไปถึง 7,000 ไม่ถึง 78,000 ด้วยซ้ำใคร damage ก็อยู่ที่มากินะครับก็ คลิปนี้ก็มา ลงให้ดูตอนนี้แหละ ขอดูแต้มรวมดีเท่าไหร่วะ ประมาณเท่านี้นะครับ 203,000 ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีทุกคนครับ